โอเคนะนี่ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Channel NewDay Station ค่ะ สถานี ห้าสิบ ยังแจ๋วนะคะ แต่ว่าคนอายุอื่นๆก็ดูได้นะคะ วันนี้ใครที่มีปัญหาผมขาวผมหงอกนะคะ ต้องห้ามพลาด เพราะว่าวันนี้พี่นิวมีวิธีการชะลอผมหงอกแบบง่ายๆมาฝากนะคะ ซึ่งเป็นสูตรแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ส่วนผสมเพียงแค่อย่างเดียวคือใบย่านางนี่นั่นเองนะคะ ซึ่งใบย่านางนี่บอกเลยว่าสรรพคุณเขาเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะช่วยชะลอการเกิดผมหงอกทำให้ผมดกดำนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงนะคะ แล้วก็ยังมีวิตามิน A B C แคลเซียม ฟอสฟอรัส แบบเยอะมากๆ คือมันจะช่วยทำให้เราแบบแก่ช้าลง คือมันสามารถชะลอวัยเราได้นะคะ และวันนี้นะคะ พี่นิวก็จะมาแชร์วิธีการทำน้ำใบย่านางปั่น ซึ่งมันทำง่ายมากจริงๆค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง NewDay Station นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นใบย่านางที่พี่นิวสั่งซื้อมาจากออนไลน์นะคะ อันนี้ซื้อมาเนี่ยน้ำหนักก็ครึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆ ก็ห่อใหญ่อยู่นะ แล้วก็เขามีแถมแบบของแถมมาให้ด้วยเนาะ ร้านใจดีมากนะคะ อันนี้ซื้อมาจากสวนเกษตรนะคะ ที่จังหวัดตาก เดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านไว้ใต้คลิปนะคะ ว่าชื่อร้านอะไรนะคะ ซึ่งแพ็คนี้เนี่ยครึ่งกิโลเนี่ยก็ราคา ห้าสิบ บาทนะคะ รวมค่าส่งประมาณ สามสิบ บาท ก็คือแพ็คเนี้ยตกประมาณสัก แปดสิบ กว่าบาทเนาะ แล้วก็เขาแพ็คมาให้อย่างดีอยู่ในกล่องแบบอย่างดีมากเลย ก็เดี๋ยวเราจะเอาใบย่านางเนี่ยไปล้างไปทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นกันค่ะ
ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ใส่เบกกิ้งโซดาลงไป
แช่เบกกิ้งโซดาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ใส่ใบย่านางลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ เทน้ำลงไปครึ่งหนึ่งจากนั้นเราก็ปั่นเลยค่ะ เวลาที่เราปั่นใบย่านางนี่คือเราจะไม่ได้แบบปั่นรวดเดียวนะคะ เพราะว่าความร้อนที่เกิดจากมอเตอร์ของเครื่องปั่นเนี่ย มันจะทำให้สรรพคุณของใบย่านางเนี่ยลดลงหรือว่าสูญเสียไป ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราปั่นเนี่ยเราก็จะปั่นประมาณ ห้า วินาที เสร็จแล้วก็หยุดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปั่นใหม่อีก ห้า วินาที แล้วก็หยุดค่ะ ก็ปั่นประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นลักษณะของใบย่านางปั่นที่ได้นะคะ ข้างบนมันจะเป็นฟองฟอดๆ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นน้ำใบย่านาง ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอาไปกรองด้วยผ้าขาวบางก่อนนะคะ เราถึงจะนำไปใช้ได้ จากนั้นเราก็จะกรองน้ำใบย่านางปั่นด้วยผ้าขาวบางค่ะ นี่นะคะก็เป็นใบย่านางปั่นที่ได้นะคะ กลิ่นมันก็จะแบบมีความเหม็นเขียวนิดๆ จากนั้นนะคะเราก็เทน้ำใบย่านางปั่นนี่ใส่ขวดแก้วไว้นะคะ เอาไว้ดื่ม ส่วนที่เหลือนี้นะคะ เราก็จะเอามาใช้ในการสเปรย์ผมนะคะ ใช้หมักผมเนี่ยเพื่อที่จะชะลอการเกิดผมหงอกค่ะ อันนี้นะคะทุกคนก็เป็นน้ำใบย่านางปั่นที่ทำเมื่อกี้นี้นะคะ โอ้โห กลิ่นแบบเหม็นเขียวมากๆเลย <laughs> เหมือนกลิ่นใบไม้อะทุกคนก็เดี๋ยวลองชิมนะ อืม แต่ว่ารสชาติมันเหมือนกินน้ำเปล่าจืดๆ แค่เหม็นเขียวนิดหน่อยค่ะ โอเคกินได้ น้ำใบยะนางปั่นนี่บอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง แล้วก็มีคลอโรฟิลที่สูงมากๆด้วย ดูสิน้ำมันจะเป็นแบบสีเขียวเข้มมากนะคะ ซึ่งถ้าเราแบบกินน้ำใบยะนางปั่นเข้าไปทุกๆวันเนี่ย มันสามารถชะลอการแก่ของเราได้นะคะทุกคน เพราะว่าเขามีวิตามินแบบเยอะมาก มีวิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน ซี มีแคลเซียม มีฟอสฟอรัส มีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีเบต้าแคโรทีน คือแบบประโยชน์เขาเยอะมากเลย ซึ่งถ้าเรากินทุกวันเนี่ย มันก็สามารถที่จะชะลอการแก่ของเราได้ ชะลอการเกิดริ้วรอยของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนค่ะ กินค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นน้ำใบย่านางปั่นที่เดี๋ยวเราจะเอามาหมักผมกันก่อนที่เราจะสระผมนะคะ ก็คือหมักทิ้งไว้ประมาณแบบ สิบห้า นาที หรือจะนานกว่านั้นก็เอาที่แบบทุกคนมีเวลาเอาที่ทุกคนสะดวกนะคะ สเปรย์ไปค่ะทุกคนค่ะ อืม โอเคนะนี่ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที หรือว่าจะนานกว่านั้นก็ได้เอาที่ทุกคนมีเวลานะคะ ซึ่งสรรพคุณของน้ำใบยะนางนี่มันมีเยอะมากนะคะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือว่ามันจะช่วยให้ผมดกดำแล้วก็ชะลอการเกิดผมหงอก โอ้โห นี่เป็นสรรพคุณที่แบบสุดยอดมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะหมักผมด้วยน้ำใบยะนางอยู่เป็นประจำนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมานั่งย้อมผมหรือว่าใช้สารเคมี เพราะว่าอันนี้ก็เป็นสูตรแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ เพราะว่าน้ำใบย่านางเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลองทำกันแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ได้ผลยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ และถ้าใครอยากให้พี่นิวทำคลิปอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชม และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง NewDay Station ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ